สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันอังคารนะ เป็นเช้าวันที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่Houston นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะออกเดินทางไป Dallas กันนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่ Dallas อีก สามคืนนะ ระหว่างทางเราก็จะไปแวะเที่ยวเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ป่านจะพาไป College Station ซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย Texas เอ แอนด์ เอ็ม ที่ป่านเคยเรียนนะ จะพาทอมมี่กับดาร่าไปดูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะ เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเช็คเอาท์พร้อมเช็คเอาท์มาแล้วมาแล้วเห็นเปล่า ไปเที่ยวกันต่อแล้วค่ะ โอ้ย <laughs> เป็นไง เป็นไงเรา อุ้ยตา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 ยอะไรไม่ต้องมา เฮ้ย อย่าไปวิ่งลุยในดอกไม้เขา ไปแล้วไปแล้วไปขึ้นรถแล้ว <laughs> โอ้ยตายชุลมุนมาก ขึ้นรถละขึ้นรถละ <laughs> หาทางตะเกียกตะกายขึ้นรถ <laughs> อ่า <laughs> เดี๋ยวเหยียบจอ iPad ระวัง ดู อีพี่มันก็แกล้ง โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็ออกมาถึงสามแยก ใกล้ๆโรงแรมนะ ก็จะเจอกับห้าง The Galleria นะ ซึ่งเป็นที่ ช้อปปิ้งของพวกเราในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ทอมมี่บอกว่าห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่นะ
อันดับที่สี่ใน
อเมริกา
national แล้วก็อันที่หนึ่งใน
เออ เป็นห้างที่ใหญ่อันดับสี่ในประเทศอเมริกาและเป็นห้างที่ใหญ่อันดับแรกเลยนะ ของรัฐ เอ่อ เท็กซัสนะคะ
Texas
ซึ่งทอมมี่บอกว่าทอมมี่เดินทั่ว เอ่อ รู้หมดอะไรอยู่ตรงไหน ใช่ไหมมี่ อืม เพราะว่าพี่มี่เขาช็อปทุกร้าน แล้วเขาก็ไปเดินหาที่ทานอะไรอาหารอะไรเขารู้หมดเนาะ แต่หวานกับดาร่าเดินไม่ หวานกับดาร่าเดินเดินแค่นิดหน่อยนะ ไม่ได้เดินเยอะเพราะว่า
เดินเยอะเดิน
ชั่วโมงเดียวเอง เดินไม่เยอะ เดินชั่วโมงเดียวแต่ว่ามันก็ร้านมันก็ทั่วๆไปอะค่ะ แต่ว่ามันก็มีทั้งแบรนด์แบบว่า high-end แล้วก็มาจนถึงร้านธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเยอะอะ มันก็เลยแบบพื้นที่มันใหญ่อะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบนะ เราว่า Central World เราอะ Central World เราก็ใหญ่นะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใหญ่มันก็ แต่นี่เขาเรียกรวมไปหมดนะ แกลเลอเรียนี่คือแบบทุกซอกทุกมุมที่อยู่แถวนี้หมดเลยนะ แต่ว่ามันก็เดินลิงก์ถึงกันได้ ใครที่เคยมา เอ่อ Houston ก็คงจะต้องเคยมาห้างนี้เนาะ เลยถ่ายมาฝากนะคะ อืม ต้นไม้สวย ตอนนี้เราอยู่ที่ Rice Village นะคะ
ออกมานะจะได้
กำลังจะเข้าไปมหาวิทยาลัย Rice นะ พอดีเอ่อดาร่าอยากจะมาดูนะคะว่า มหาวิทยาลัยนี้ เป็นยังไงนะ สวยแค่ไหน นี่ทางเข้าเนาะ ต้นไม้สวยมากอะโอ้แต่ถนนไม่ไหวนะ ทำไมไม่บำรุงถนนเลย ถนนปุ่มป่ำมาก แต่ต้นไม้สวย โอ้บ้านแถวนี้หลังใหญ่ๆนะคะ เนี่ยถ่ายให้ดูบ้าน
อย่าขยับเยอะเดี๋ยวจะอ้วกเลย
นี่
ไอ้ store นะ
บ้านเขาก็หลังใหญ่ๆนะ บ้านที่นี่เขาจะเป็นแบบว่ารั้วรอบขอบชิดนะ ทุกหลังแบบว่า มี มีรั้วนะ เนี่ยหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้ยต้นไม้ตลอดแนวเลยค่ะเนี่ย สวยไหม เป็นซุ้มนี้เลย เข้ามาแล้วนะจ๊ะ
Faculty staff visitor
เนี่ยดูป้ายเดี๋ยวก็เจอ ให้ช่วยกันดูหน่อยจ้ะ
visitor parking เออจอดรถตรงนี้แหละ แต่บัตรจอดรถเอา Credit card insert card
อ้าวไม่ถึง <laughs> จ่ายเงินอ่ามีคนสนใจอุ้ยตายอุ้ยตายเธอ
อืม
อุ้ยตายเธอเสลอมาเลย
อืม
ดู
จัด
โอ้ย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 
ลงไป
แล้วเอา doggy ลงไปได้ไหม
เราว่าน่าจะได้ จะเดินได้
You can go do do.
ไป
อ่ะไปไหนทำอะไร <laughs> ทอมมี่บ้าหรือเปล่านี่มันก็อ้วกทอมมี่เอาเอาอ่ะไปเรากำลังจะไปร้านขายของของมหาลัยนะ เนื่องจากว่ามีเด็กอยากได้เสื้อ hoodie ของเขานะคะ
เลี้ยวซ้ายข้างหน้าข้างขวานี่
เดินอย่างเงี้ยดีแล้วเดี๋ยวขึ้นรถก็หลับ
เออ
ทางเดินเขาสวยนะคะดูสิต้นไม้สวยมากนี่เรามาถึงร้านขายของของมหาลัยเขาแล้วนะคะดาร่ากำลังเข้าไปดูอยู่กับบานะ
Right.
เราสองคนต้องเฝ้าหมาอยู่ข้างนอกนี่ดูมันนอนเลยเหนื่อยแล้วเหรอไอตัวนี้ยังไม่เหนื่อยฟลินต์ตกลงเป็นยังไง
แพง
ฮะ
โอ้ยแพง
แพงเกิน
แพงเกิน
มันเป็นของลูลูเลมอนด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อ้าวใช่ไงเขาเห็นเขาเขียน ไว้
Oh, why wonder?
มันถึงได้แพงไงแล้วยังไงก็เลยอดได้
เนี่ยถ้าของกิลแดนอะ
อ๋อแล้วยังไงบ่าว่าไง
แบบว่าให้เราซื้อเสื้อแต่ว่าเราบอกไม่เอาเพราะเสื้อยี่สิบเหรียญ
โอเคก็เลยอดได้ไม่เป็นไรเนาะ
แต่ว่าเพราะเราจะยังจะได้เสื้อเอ็นอยู่ดี
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
เพราะอันนั้นแบบ promise
เดี๋ยวไปดู เอ แอนด์ เอ็ม ใช่ไหมเฮ้ยกลับกลับมาที่รถหิวน้ำกันใหญ่
มันลิ้นมันยาวจัง
ก็ใช่ดิลากเอียงเอียงแก้วให้มันหน่อยนะลูก
ไม่ต้องเอียงเลย โอเค
อย่าให้เยอะเกิน
นี่คือดื่มหมดอ่ะ
กินน้ำกันใหญ่เลยหิวน้ำมาก
นี่นะคะ
<laughs> นั่งกินเลยดูสิ
ชอบมาฟิต
หิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำวิ่งเร็วๆ
เที่ยวเที่ยวแถวนี้เห็นว่าขับต่ออีกสามชั่วโมงถึงดัลลัส
Who names the city College Station?
เมื่อก่อนคนนั่งรถไฟมา
ต้องนั่งรถไฟไปเรียนอ่ะเหรอ
ใช่
Why can't every city be called College Station that has a
ไม่ก็คือมันเป็นมันไม่มีอะไรเลยนอกจาก นอกจากมา college ไงเขาเลยเรียกสถานีนั้นว่า College Station แล้วคนก็เลยเรียกชื่อเมืองไปเลยว่า College Station เพราะคนนั่งรถไฟมาเรียน
ว่ามหาลัยไรซ์เนี่ยเขาดังด้านไหน
การทุกด้านนะวิศวะก็เก่งมาก
หรอ
เศรษฐศาสตร์ก็เก่ง music เขาก็ดี
อ๋อโอเค
แต่มันก็เล็กเหมือน เอส เอ็ม ยู อ่ะขับรถมานิดเดียวหมดแล้ว เมื่อกี้เลยนิดเดียวก็ถึง port แล้ว
คือเป็น private อยู่
ใช่
แต่เราเห็นนักเรียนเอเชียเยอะเนาะ แต่วันชอบต้นไม้เขาอะ เนี่ยเขาปลูกเป็นต้นไม้แบบว่าสวย หูต้นไม้สวยมาก
ไหน Visitor lot อะไรวะนี่คืออะไร Visitor in อะไรก็เห็นแล้วโอเคครับเป็น
ไปสิ
one way โอเค
อ่ะ ทำไง
อย่างนี้ <laughs>
โอเคมะหมี่ไม่รู้ทำไมโลโก้เขาเป็น
สัญลักษณ์มาสคอตเขาเป็นนกฮูก
เอ่อมาสคอตเป็นนกฮูกเพราะว่า
เพราะว่าขยันอ่านหนังสือเป็นผู้มีความรู้
นกฮูกเป็นผู้มีความรู้ เอ้ย ตรงนี้สวย
คุณ
ตรงนี้สวยลาล่า
มาแล้วมา
โอ้ยบาถ่ายให้ อ่ะ ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงควอดนะคะ
ฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะถ่าย
เอาแบบสายโคตร
<laughs> นี่คือตึกอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตึกแอดมินเขาอ่ะ
Looks like a castle.
ตึกแอดมิน
อ่าล่ามมาเร็วคน
โอ้
อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองโอเค
อะไรกันน่ะแล้วฉันน่ะ
ถ่ายกับพ่อลูก <laughs> แล้วแม่ทำวิดีโอไป
ไม่ค่อยมีนักเรียนช่วงนี้เนาะ
Thanksgiving Week เราว่าเด็กมันกลับหมดแล้ว
แค่เขากลับไปหาพ่อแม่เขาเลย
ที่ที่เห็นเด็กต่างชาติอยู่เพราะไม่รู้จะไปไหน
เออ ก็จริงเนาะ
ก็ที่หว่าบอกว่าเห็นเด็กต่างชาติเยอะเนี่ย
เออเพราะว่าเราเห็น
เพราะว่าบินบินไปเอเชียไม่ได้นะ
เขาไม่กลับเขาไม่กลับกันไง
วันนี้อากาศดีมากฟ้าใสสวยมากเลยค่ะ
ฟ้าใส
เมื่อกี้ป๋าบอกว่า Rice เป็นมหาลัยที่ดีที่สุดยังไงนะ
ก็ undergrad โปรแกรมเขาดีมาก ก็ติดอันดับแบบ top ยี่สิบของประเทศเลยนะจริงๆแล้ว ทั่วๆไป
เข้ายากเนาะ
ก็ยาก
นี่เป็นหนึ่งในที่ที่ล่าก็อยากมาเปล่า
ก็หนึ่งในสามแถวใต้นะใช่ไหม
หนึ่งในที่ที่ล่าอยากมาปะคะ
สามอะไร
ถ้ามี Duke อยากมาใช่ไหม
เดิน
แฟนเดอร์บิลอยากไปไหม อ๋อก็สองอัน Rice กับ Duke
Rice กับ Duke อ่ะ ไป เดินไป อืม นี่ก็สวย
เอ้ยแถวนี้แถวนี้ ถ่ายรูปไหม
นี่คือ คือ รูปปั้นของ ผู้ก่อตั้งมหาลัยนะคะ ก็คือ มิสเตอร์ไรซ์นะ โอเค หลังจากที่ ได้ถ่ายรูปอะไรกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ แล้วก็เดินทางกันต่อนะ มหาลัยเขาสวยจริง
ก็เล็กๆอ่ะเล็กๆน่ารักกำลังดี
ๆเล็กแต่สวย อืม บวกกับว่าวันนี้คนไม่เยอะอะ คนไม่เยอะแล้วก็อากาศดี เดี๋ยวจะหมุนให้ดูอีกรอบนะ
เดี๋ยวลากกลับไปถ่ายรูป
โอเคค่ะ เดินกลับรถกัน อืม ถ่ายรูป หืม ทำไม
นั่นนั่นนะ
นี่ดูลาย ลายที่เขาทำปูนสวยมากเลยค่ะ
เป็นดอกไม้
เออ เป็นดอกไม้
กุหลาบ
ฮะ กุหลาบเหรอแล้วนี่ก็สวยนี่
กุหลาบ นี่เป็นอะไร
อ๋อ ตรงนี้เขาชื่อ Lovett Hall ทุกคนต้นไม้ต้นนี้สวยมากค่ะ มันแบบ มันย้อยลงมานะ ดูสิ เหมือนแบบ ต้นไม้ที่เขาชอบ แบบวาดเป็นรูปหรืออะไร อันนี้ของจริงอ่ะ นี่ bye bye Houston นะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้ไปดู
Complain complain มีเด็ก complain ไม่ได้ไปดูอควาเรียม